สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube King ดั้มซิ่ง วันนี้ก็มารายงาน เจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ ขีดสิบเอ็ด ของทีมงานผู้ใหญ่โอ๊ต ขับเคลื่อน อ่า ไฮดรอลิกโดย King ดั้มซิ่ง วันนี้ก็มี มีปีก ผมได้ไปติดปีกมา ทำไป หมดอ่า หมดไม่ถึงหมื่นครับ ถ้าเกิดไปซื้อเขาก็น่าจะหมื่นกว่านั่นแหละ เพราะว่าชุดเหล็กก็ โอ้ แพงอยู่นะ ตัวนี้ก็ไปซื้อต่อเข้ามา ไปซื้อไอ้เหล็กเนี่ยเป็นเส้นมา ไปซื้อต่อเข้ามา พอดีไปเจอที่ร้านร้านขาย พอดีไปไปซื้อวันอาทิตย์ครับ ไม่มี เขาไม่เขาไม่เปิดกันเนาะ ก็เลยได้ ไปพอดีเป็นแผ่นซับอะไรล่ะ คัดซีเนาะ เหล็กแผ่นซับคัดซี นี่ก็เป็นฝานรถไถ ไม่แน่ใจว่าของรุ่นไหนนะ ก็ทำไปสองข้างครับ ทำไปสองข้าง แต่อีกฝั่งผมก็ได้ถอดออก เพราะว่า ยังไงล่ะ มันต้านดินเนาะ เปลืองน้ำมัน ก็เลยไว้ เอาใส่ไว้ข้างเดียวพอ และนี่ก็ เป็นความคืบหน้าของ ไอ้ยักษ์เขียว <coughs> ครับ ทำทำโดยช่างนัน Modify วันนี้ก็ตักดินเหมือนเคย ก็รอหกล้อ มา และนี่ก็จะได้ อ่ะหกล้อมาพอดี เดี๋ยวก็จะ หกล้อมาแล้วครับ เป็นรถของผมเองนำหน้ามาเลย ก็จะได้ตักดินแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เอาปีกมาให้ชม โอ้ เรื่องราคา ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าก็ซื้อเหล็กมาก็ไม่แพงหรอก ประมาณ ข้างละ สามสี่พันครับ ประมาณนี้ ถ้าเกิดซื้อเขาก็แพงอยู่ เดี๋ยวผมคงต้องตักดินแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ